เจอร์วิน อันคาฮาส อดีตแชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ IBF เผย เขามีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว อาจจะขยับขึ้นไปชกในรุ่นแบนตัมเวท แต่การตัดสินใจก็ยังไม่แน่นอน ซึ่งก็ยังไม่ตัดเรื่องการชกรีแมตช์ลุ้นเอาแชมป์คืน จากเฟอร์นันโด มาร์ติเนส แชมป์โลกคนใหม่ชาวอาร์เจนตินา ชอนกิบบอน บอสใหญ่ของ เอ็ม พี Promotion ได้ปฏิเสธเรื่องที่มีการคาดเดากล่าวหาทางมาร์ติเนสว่าใช้สารกระตุ้นที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากมาร์ติเนสนั้นมีเรี่ยวแรงมาก ปล่อยหมัดกว่า หนึ่งพัน หมัด โดยกิบบอนได้กล่าวว่า มาร์ติเนสเขา clean ถ้าเขาโดปผลตรวจออกมาต้องเป็นบวก เขาผ่านการตรวจก่อนการชกแล้ว และผลทุกอย่างก็ออกมาดี เหตุที่เขาระดมหมัดใส่ทางอันคาฮาร์ดไม่หยุด เพราะเขาไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีและกลัวพลังหมัดของอันคาฮาร์ดเลย อีกอย่างก่อนชก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายของเจอร์วินยังไม่ฟื้นจากการลดน้ำหนักเลย ตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัว เขาเหมือนไม่ใช่ตัวของเขา เขาดูซีดเซียว เหมือนไม่มีแรง ไม่มีกำลังขา วันชั่งน้ำหนัก เขาลดมาที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เขายังรู้สึกสบายสบาย พอลดมาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ มันช่างยากเย็นแสนเข็ญ หลังจากชั่งเขาก็กินเต็มที่เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว แต่บนเวทีเขาทำอะไรไม่ได้ดังใจ ในขณะที่ทางมาร์ติเนสนั้นทั้งสดทั้งห้าว แต่เจอวินอันคาฮาร์ดก็ยืนหยัดสู้ด้วยหัวใจจริงๆ ชอนคิบบอนบอกต่อไปว่า การที่อันคาฮาร์ดเสียแชมป์ไปในครั้งนี้ทำให้เขาพลาดโอกาสชก big fight ล้มแชมป์กับทางคาซูโตะอิโอกะแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นเดียวกัน เพราะว่าทางอิโอกะนั้นเขาต้องการชกกับอันคาฮาร์ดในขณะที่ยังเป็นแชมป์โลกอยู่ ชอนกิบบอนกล่าวนั่นเอง